วาฟเฟิลห้าแท่ง แล้วก็ติมหนึ่ง นี่วาฟเฟิลกับติมให้ลุง ของโปรดนาง จัดไป อยากกินก็ต้องได้กิน เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินต้องได้กินจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป๋นมาเด้อ สวัสดีจ้า